สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องมาพอผมครับบาวีผมอยู่กับช่องบ่าววีฟรีสไตล์ครับพี่น้อง มาครับวันนี้บรรยากาศล่มซอยๆอยากกินของห่อนๆจากหน่อยเลยจัดมาแบบแบบเส้นครับวันนี้นี่มีหมู สามชั้นทอดกรอบแล้วก็มี ไก่ครับปีกบนไก่กับตีนไก่ กับเมนูมื้อนี้มาม่าทรงเครื่องครับผมมาม่าทรงเครื่องครับพี่น้อง จัดมาแบบมีผักแก้มเล็กหน่อยครับมีโหระพา มีพริกหยวกมีบักถั่วครับบักแตงแล้วก็ ผักกาดขาว เอาห่อนๆว่าสิห่อนลมแห้งแล้วพี่น้องเย็นแล้วล่ะมาครับมา <coughs> แซ่บๆอืมลองคอจักบาทกันครับ ไป กินง่ายๆนะครับเนาะห่อนๆห่อนๆง่ายๆบ่ยากครับมันนี้ อืม อืมอืม แซ่บครับพี่น้อง อืม
<coughs>
เบิ้งคล้ายๆบ่เผ็ดเลยครับแต่ว่ามีรสชาติเผ็ดๆมันมีพริกเผาครับเข้ามาแล้วก็มี พริกหยวกเนี่ยครับหลายคนถามว่ามันเผ็ดบ่ มันสิมีรสชาติเผ็ดน้อยๆครับผม บางคนก็ว่าเผ็ดบางคนก็ว่าบ่เผ็ดแต่สำหรับผมผมผมว่า พอดีกินนะครับพี่น้อง อืมอืม ลมแห้งครับพี่น้อง ลมแห้งแห้ง อืมอืม ฮ้อนคักหลายพี่น้องถือว่ามื้อนี้มาฝากพี่ตอนน้องเป็นเมนู แก้หนาว สำหรับมาม่าทรงเครื่องครับ มีหมูสามชั้นทอดกรอบแล้วก็มีไก่ ปีกบนไก่กับตีนไก่นะครับเนาะ สุดท้ายนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องนะเด้อฝากช่องบ่าววีฟรีสไตล์ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คือเก่าเนี่ย พบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ